สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงการวิเคราะห์เลขปกฉลาก สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญนะคะ หรือว่าใครอยากสนใจในลักษณะของการดูดวงเช็คดวงชะตาก็สามารถเข้าไปดูในที่เพจดูดวงกับคเณชาพันล้านได้นะคะ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ที่นี่ดูดวงฟรีนะคะ เน้นย้ำว่าฟรีเนาะ ปีนี้นะคะ เลขหน้าปกฉลากนะคะ เราก็มาดูกันก่อนเนาะปีนี้เป็นปีของสวัสดีปีใหม่ สองห้าหกห้า นะคะ มีความเป็นพี่เสือแบบอรุณเจาะนะคะ แบบพี่เสือแบบอรุณเจาะ งวดนี้นะคะ ออกวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ เนื่องจากวันที่ สิบหก ตรงกับวันครูเนาะ ก็เลยให้เป็นการเลื่อนออกนะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตยกปกฉลากหน้าปกตัวนี้ขึ้นมาเนาะ มีคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ มีสายรุ้ง มีพลุ มีของขวัญ มีลูกโป่งต่างๆนานาใดๆก็ตามนะคะ เลขตรงนี้ที่เราเห็นแบบเด่นได้ชัดนะคะ ก็จะเป็นเลขพศสองห้าหกห้าเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะคะ อุตสาหกรรมสีเขียวนะ ซึ่งมีคำว่าเลขสาม แต่แต่แต่มีเลขจดรับรองนะคะ จี ไอ สามขีดศูนย์แปดสองศูนย์ทับสองห้าหกสี่นะคะ อ่า เห็นชัดไหมเอ่ย ขออนุญาตนิดนึงนะคะ กล้องอาจจะไม่ค่อยได้จับเห็นได้ชัดเนาะ แต่คิดว่าน่าจะมีคนไปหาซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า น่าจะได้อยู่เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันเนาะว่าสังเกตไหมเลขแปดไหลลงมาตลอดเลย เห็นไหมแปดไหล แล้วก็แปดไหล งวดนี้นะคะ ถ้าส่วนตัวให้ชอบเด่นนะคะ ก็จะมีเลขแปด เลขห้า แล้วก็เลขหกนะคะ เด่นงวดนี้นะคะ ก็จะชอบเลขเด่นนะ อันนี้ต้องเขียนว่าเด่นก่อนเนาะ เด่นนะคะ แปดห้าหกเนาะ ส่วนในเพจที่เราลงกันไปแล้วนะคะ มีวิเคราะห์ความเด่นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ อยู่ไหนว่า อ่า นี่นะคะ เข้าไปที่เพจนะคะ ดูดวงกับคเณชาพันล้านนะจ๊ะ เข้าไปแล้วคุณก็กด subscribe หรือว่าเลื่อนติดตามได้หมดนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เลขตัวจับนะคะ เลขตัวจับ แนวทางไปกลับนะคะ อันนี้อาจารย์เจาะให้เลขกลับนะคะ แล้วก็เน้นย้ำนะคะ จุดประสงค์ในการทำเลขเด็ดออกมาเนี่ย เพื่อให้ทุกท่านไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะก็จะจับให้มี ห้าแปด ห้าศูนย์ แปดศูนย์ หกห้า หกสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดสี่ นะคะ นี่เลขกลับมีแค่นี้นะคะ ส่วนอันนี้แนวทางตรงนะคะ เน้นบนเน้นล่างได้หมดนะคะ ก็จะมี ห้า หก แปด เก้า นะคะ อย่างที่ให้ไปนะว่างวดนี้น่าจะมาเด่นนะคะ แต่ที่อาจารย์ให้ เก้า ด้วยเพราะว่า เก้า กับ หก เนี่ยคือ ตัวมันเดียวกันเนาะ ส่วนถ้าเป็นในลักษณะเลขธูปในงวดนี้ของคเนชาพลานะคะ ก็เป็นเลข ห้าหนึ่งสาม นะคะ เลขธูปนี้ที่มาที่ไปนะคะ คือจุดในวันปีใหม่นะคะสวดมนต์แล้วก็จุดแล้วก็ได้เลขนี้ขึ้นมานะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ลองไปจับ ห้าสาม นะคะ ห้าสาม สามห้า นะคะ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง นะคะ ก็เป็นได้นะจ๊ะ ส่วนสุดท้ายนะคะนี่ค่ะ น้องมีก้านะคะ แมวตัวโปรดของพี่ซันนะคะ มีก้างวันนี้ให้ ห้าแปดศูนย์ นะคะ ก็มาตรงกับเลขนี้นะคะ แปดห้าห้าแปด นะคะ งวดนี้นะคะ ส่วนตัวนะคะ ถ้าให้วิเคราะห์ในลักษณะเลขปกฉลากแล้วก็เห็นพี่เสือนะคะ ส่วนตัวก็จะเน้น แปดห้า ห้าหก แล้วก็ หกสาม ส่วนตัวนะคะชอบเนี่ยนะคะ แปดห้า ห้าหก หกสาม นะคะ ส่วนนะคะ ส่วนเลขรองนะคะ อันนี้รองนะคะ อันนี้คือติดไว้หรือไม่ติดก็ได้นะคะ ก็จะเป็น เก้าเจ็ด เก้าสี่ แล้วก็ เก้าสาม นะคะ อ่า เลขหน้าปกนะคะ มีเลขไหนตรงใจหรือเปล่า เพราะว่าอย่างสังเกตไหมคะว่า แปด ไหลมา ไหลมาตลอดเลย งวดนี้จะมามี แปด หรือเปล่านะ ทุกอย่างนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราจะเอาอะไรกับลูกกลมๆในการหมุนติ้วติ้วติ้วก็ไม่ได้นะคะ แต่ทุกที่ทุกทางเป็นแนวทางแบ่งปันกันได้นะคะ ชอบก็ F ลอตเตอรี่ ไม่ชอบก็ครั้งหน้าก็มาวิเคราะห์กันใหม่ตัดเด่นตัดดับกันเอาเองนะเด้อนะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะในการวิเคราะห์เลขวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใครชอบเลขไหนก็ลองไปจับเลขนั้นนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขรวยรับทรัพย์นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะว่าเล่นให้มีสตินะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปกันก่อนนะคะ ก็ ลาเพียงเท่านี้นะคะหวัดดีจ้า อย่าลืมนะ นี่โค้งสุดท้ายแล้วนะ นี่โค้งสุดท้ายนะ บ๊ายบาย